สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในที่ในงวดนะครับงวดนี้เนาะอ่านะครับนั่นแหละนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในที่ในสูตรนะครับสูตรสามตัวบนชุดเดียวเท่านั้นนะครับเนาะอ่ะก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับซึ่งลงงวดนี้ลงงวดแรกนะครับสถิติสามงวดติดนะครับสามงวดติดก็เป็นชุดนะครับทั้งตรงแล้วก็กลับนั่นแหละนะครับเนาะอ่ะยังไงใครที่ชื่นชอบก็นำไปตามได้นะครับก็สำหรับในชุดสรุปก็ลงให้ไปแล้วนะครับเนาะสำหรับในสรุปล่างสรุปบนล่างนะครับก็ลงให้ไปแล้วใครยังไม่ได้ดูก็กดย้อนหลังนะครับย้อนคลิปเข้าไปดูแล้วกันนะครับเนาะอ่ะมาดูนะครับว่าจะได้ในที่ในเลขไหนนะครับสำหรับในที่ในชุดนะครับสามตัวบนนะลงงวดแรกนะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับนี่ก็เป็นในที่ในหลักร้อยนะครับหลักร้อยหลักสิบแล้วก็ในหลักหน่วยสูตรนะครับ ร้อย สิบ หน่วยนะครับสูตรก็เข้ามานะครับตั้งแต่วันที่สองนะครับสองพฤษภาคมหาหลักร้อยเลยนะครับก็คือนี่แหละเลขคงที่ตามนี้เลยนะครับตามหลักเลยนะที่จะไปคูณนะครับเนาะอ่ะก็มาดูกันนะครับเนาะ นี่หลักแสนนะครับเลขคงที่เก้านะครับเลขคงที่ห้าหลักหน่วยบนหลักสิบล่างนี่ก็จะเป็นในที่ห้านะครับกับแปดนำไปคูณนะครับแล้วก็หลักหน่วยนี่ก็จะคูณด้วยเก้านะครับเก้าคูณเก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะครับ หกห้าเป็นสามสิบนะครับเจ็ดห้าเป็นสามสิบห้า นะครับเจ็ดแปดเป็นห้าสิบหก หนึ่งคูณเก้าได้เก้านะครับก็จะได้ในที่ในชุดนี้นะครับหนึ่ง หนึ่งอ่ะหนึ่งบวกกับศูนย์ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกกับห้าเป็นหกนะครับหกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกกับเก้านะครับเป็นสิบเอ็ดก็จะได้หนึ่ง ในหลักร้อยนะครับส่วนในหลักสิบก็จะคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับในหลักแสนหลักสิบบนคูณด้วยเก้าหลักสิบล่างก็จะคูณด้วยเลขคงที่เจ็ดนะครับเก้าคูณเก้าเป็นแปดสิบเอ็ด ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับเจ็ด เจ็ดเป็นสี่สิบ สี่สิบเก้านะครับอ่ะก็จับบวกกันนะครับอ่าหนึ่งบวกกับศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกกับเก้านะครับก็จะเป็นสิบก็จะได้ศูนย์นะครับในที่ในหลักสิบต่อไปในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี่เลขคงที่ก็จะมีในเก้านะครับกับหลักแสนห้าหลักหมื่นแปดนะครับกับหลักพันนะครับแล้วก็หน่วยบนเป็นห้านะครับแล้วก็หลักสิบล่างคูณด้วยเลขคงที่แปดนะครับนี่แหละจับคูณกันแบบนี้แหละนะครับ เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะครับแปด ห้าเป็นสี่สิบ สี่ แปดนะครับเป็นสามสิบสอง อ่านะครับเออนะครับสี่ แปดต้องเป็นสามสิบสองเนาะเออใส่เอาหลักสิบมาใส่อ่าจับบวกกันหนึ่งบวกกับสองได้สามนะครับสามบวกกับหกก็จะได้เก้านี่นะครับถึงจะถูกต้องนะครับอ่ะนี่แหละของแท้ของจริงนะครับต้องทำผิดนะครับถ้าทำถูกไม่ใช่ของแท้ของจริงนะครับช่องจริงๆต้องทำผิดแบบนี้แหละนะครับเนาะอ่ะนะครับก็มา ได้นะครับหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้า นะครับผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็นในที่ในศูนย์หนึ่งเก้านะครับอ่ะสลับกันนะครับนั่นแหละนะครับแล้วก็จะเป็นในงวดแรกที่เข้ามานะครับงวดถัดมาก็เหมือนเดิมเลยนะครับนี่เลขคงที่เหมือนกันเลยนะครับในหลักร้อยในหลักสิบอ่ะมาคูณกันนะครับแปดเก้า แปดเก้านะครับเป็นเจ็ดสิบสอง เก้าห้าเป็นสี่สิบห้านะครับหกห้าเป็นสามสิบ หกแปดนะครับเป็นสี่สิบแปด หกเก้าเป็นห้าอ่าหกเก้าห้าอ่ะเป็นสี่สิบห้าอ่านะครับก็ตัดไปเนาะห้า ก็เหลือสองบวกกันกับแปดนะครับก็จะได้ศูนย์นะครับได้ศูนย์เนาะในที่ในหลักร้อยนะครับส่วนในที่ในหลักสิบ นะครับแปดเก้านะครับเป็นเจ็ดสิบสองนะครับหนึ่งคูณเก้าได้เก้า หกเจ็ดเป็นสี่สิบสองนะครับเนาะอ่ะก็จับบวกกันสองบวกสองนะครับได้สี่ สี่บวกกับเก้าได้สิบสามก็ได้สาม นะครับในหลัก สิบนะครับเนาะส่วนในหลักหน่วยนะครับ แปดเก้านะครับเป็นเจ็ดสิบสองเนาะ สี่ห้ายี่สิบ สามแปดนะครับสามแปดเป็นยี่สิบสี่นะครับเนาะ เก้าห้าเป็นสี่สิบห้า หกคูณแปดนะครับหกแปดเป็นสี่สิบแปด อ่ะจับบวกกันนะครับสองบวกกับสี่นี่ก็จะได้หก หกบวกกันกับห้าได้หนึ่งนะครับ หนึ่งบวกกับแปดก็จะได้เก้านะครับก็จะได้ในที่ในศูนย์นะครับศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สาม เก้านะครับผลที่ออกเก้าศูนย์สามนั่นแหละนะครับเนาะเข้าต่อเนื่องแล้วนะครับเนาะหาวันที่หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งอ่านี่แหละนะครับเนาะ อันนี้ว่าถัดไปนะครับก็นี่แหละก็หลักแสนเหมือนเดิมเลยนะครับ คูณเลขคงที่เหมือนเดิมเลยนะครับหาในหลักร้อย นะครับหลักร้อยนี่แล้วก็จะคูณด้วยเก้า หนึ่ง เก้าได้เก้านะครับ สาม ห้าเป็นสิบห้า เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า นะครับเก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสองนะครับเก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนี่แหละ ก็ตัดห้าตัดห้าไปเนาะก็เก้าบวกกับหนึ่งก็ไปศูนย์แล้วอ่ะเหลือสองตัวนี้ ได้สองนะครับในที่ในหลักร้อยต่อมาในหลักสิบนะครับเลขคงที่เหมือนเดิมเลยนะครับหนึ่ง เก้าได้เก้า ศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์นะครับเก้า เจ็ด เก้าคูณเจ็ดนี่เป็นหกสิบสาม เก้าบวกกับศูนย์ได้เก้า เก้าบวกกับสามได้สิบสองนะครับก็จะได้สอง นะครับในที่ในหลักสิบนะครับหลักร้อย ส่วนในหลักหน่วยนะครับอ่ะเลขคงที่เหมือนเดิมเลยนะครับวันที่แล้วตัวไหนมาคูณก็เอาตัวเดิมนั่นแหละนะครับหนึ่งคูณเก้าได้เก้า สาม ห้าเป็นสิบห้า สอง แปดนะครับเป็นสิบห หก สาม ห้าเป็นสิบห้า เก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสองนะครับก็จะจับบวกกันเนาะก็จะได้นะครับเก้าบวกกับห้านี่เป็นสิบสี่ สี่บวกกับหกนี่ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกกับห้านี่ก็จะเป็นห้า ห้าบวกกับสองก็จะได้เจ็ด นะครับก็จะเป็นในที่ในสอง สอง เจ็ดนะครับนี่แหละก็ผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็นในที่ในเจ็ด สอง เจ็ด สองนะครับเนาะสอง เจ็ด เจ็ดนะครับสอง สอง เจ็ดเนาะที่ได้นะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่สอง เจ็ด สองนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้เข้าต่อเนื่องแล้วกันมาหาในวันที่สิบหกนะครับเลขคงที่เหมือนเดิมเลยนะครับทั้งในหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย นะครับหนึ่งคูณเก้าได้เก้า สอง ห้าเป็นสิบ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์เนาะได้ศูนย์ เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะครับก็จะบวกกัน เก้าบวกกับหนึ่งก็จะเป็นสิบนะฮะได้ศูนย์หลักร้อยนะครับได้ศูนย์นะครับส่วนในหลักสิบนี้ก็จะ ตามนี้นะครับหลักสิบก็จะนำ หนึ่งคูณเก้าได้เก้านะครับ เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม ศูนย์คูณเจ็ดก็จะได้ศูนย์นะครับก็จะจับเก้าบวกกันกับสามก็จะเป็นสองนะครับ ได้สองนะครับในหลักสิบ ศูนย์ในหลักร้อยนะครับศูนย์ในหลักหน่วย หนึ่ง เก้าได้เก้านะครับสอง ห้าเป็นสิบ แปด ห้าเป็นสี่สิบนะครับสอง ห้าเป็นสิบนะอันนี้ก็ศูนย์บวกกับกับอะไรก็จะได้ศูนย์นะครับเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนะตรงนี้เป็นเก้านะ ไม่ต้องบวกเยอะง่ายๆนะครับนี่แหละนะครับก็จะได้ในที่ในศูนย์ สอง เก้านะครับสำหรับในงวดของวันที่สิบหก มิถุนายนนะครับใครชอบนำไปจับนำไปติดไว้ใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับศูนย์ สอง เก้าหรือศูนย์ สอง หกนะครับนำไปตัดสองตัวล่างสอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง เก้า เก้า สองหรือศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์นะครับเป็นคำนวณนะครับลงงวดนี้งวดแรกนะครับลงงวดนี้งวดแรกสถิติสามงวดติดนะครับเนาะสอง สอง เจ็ดออกมาสอง เจ็ด สอง คำนวณได้ศูนย์ สาม เก้าออกมาเก้า ศูนย์ สามคำนวณได้หนึ่ง ศูนย์ เก้าผลออกมาศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ